ถุงโลหิตเป็นอย่างต่ำ 3,000 ยูนิตหรือ 3,000 ถุง ต้องสำรองอยู่ในคลังของศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทยทุกเช้า เพื่อสั่งจ่ายให้โรงพยาบาลกว่า 100 แห่ง ที่มารับโลหิตรวม 2,700 ยูนิตทุกวัน สวนทางกับแต่ละวันที่มีผู้บริจาคโลหิตเข้าคลังเพียง 1,700 ยูนิต ยอดผู้บริจาคที่น้อยอยู่แล้วทำให้ช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เดินทางกลับบ้าน ก่อนวันหยุดยาว 31 ธันวาคม 2556 ถึง 3 มกราคม 2557 รวม 4 วัน ศูนย์บริการโลหิตจึงยิ่งต้องเร่งสำรองโลหิตถึง 12,000 ยูนิตเป็นอย่างต่ำ
การใช้เลือดก็ยังเป็นอัตราปกติอยู่ แต่ว่าจำนวนผู้บริจาคจะลดลงไปในช่วงที่วันหยุดยาว ดังนั้นเราก็ต้องสำรองล่วงหน้าไว้ ก็เท่าที่ดู ข้อมูลย้อนหลังนะครับ การใช้เลือดเนื่องจากอุบัติเหตุจะเท่าเดิมครับผม แต่ว่าจะมีผู้ป่วยประจำที่ต้องใช้เลือดอยู่
เลือดกรุ๊ป O มีจำนวนสำรองในคลังมากที่สุด แต่ก็ยังไม่พอต่อการรักษาผู้ป่วย แม้ตามหลักการแพทย์ระบุเลือดกรุ๊ป O เข้ากันได้กับเลือดทุกกรุ๊ป แต่ในทางปฏิบัติแพทย์ต้องรักษาโดยใช้เลือดให้ตรงกรุ๊ปเท่านั้น ยกเว้นในกรณีที่จำเป็นมากจริงๆ จึงจะให้เลือดกรุ๊ป O ทดแทน ขณะที่กรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปเลือดที่ขาดแคลนที่สุดในคลัง รองลงมาคือกรุ๊ป AB และกรุ๊ป B สภากาชาดไทยจึงต้องเปิดรับบริจาคเลือดทุกวัน เพื่อให้เลือดมีพอรักษากับจำนวนผู้ป่วยที่มีมาก
ในสถิติมีผู้บริจาคโลหิตตามรายชื่อทั้งหมดทั่วประเทศมีอยู่1 ล้านกว่าคน เป็นผู้บริจาคโลหิตประจำหมายว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่บริจาคเป็นประจำทุก3 เดือน ทุกคนบริจาคได้ปีละ4 ครั้ง ก็แค่ฝากย้ำว่าบริจาคเพิ่มขึ้นแค่ปีละ1 ครั้งเท่านั้นได้หรือไม่ จากที่คุณบริจาคเพียง1 ครั้งเป็น2 ครั้ง คนที่บริจาค2 ครั้งเป็น3 ครั้ง 3 ครั้งเป็น4 ครั้งนะคะ เราจะมีเลือดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ไม่เคยบริจาคโลหิตเลย ก็สามารถพร้อมที่จะมาบริจาคโลหิตได้ มาพร้อมทั้งใจนะคะ แล้วก็กายที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็สามารถที่จะมาเป็นผู้บริจาคโลหิตได้ค่ะ
ผู้ป่วยที่ต้องใช้เลือดทั้งถุงมีจำนวนไม่มาก จึงต้องแยกส่วนประกอบของเลือด1ถุงออกเป็น4ชนิด ตามที่ร่างกายผู้ป่วยจำเป็นต้องรับจริงๆ เม็ดเลือดแดงเก็บรักษาได้ 35-42 วัน เป็นชนิดที่ใช้เยอะที่สุด น้ำเหลืองเก็บรักษาได้1ปี แม้ผู้ป่วยที่ต้องใช้มีไม่มาก แต่น้ำเหลืองนำมาทำเป็นวัคซีนรักษาโรคพิษสุนัขบ้า โรคตับอักเสบบีและอีกมากมาย สารทำให้เลือดแข็งตัว สกัดแยกมาจากน้ำเหลือง ใช้รักษาอาการเลือดไหลไม่หยุด เกล็ดเลือดเก็บรักษาได้ 5 วัน มีผู้ป่วยจำนวนมากต้องการ แต่ยังขาดแคลน จนบางครั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลต้องมานั่งรอหน้าห้องที่กำลังรับบริจาคเกล็ดเลือด ดังนั้นการบริจาคเลือดของเรา1ครั้งนะครับจึงสามารถนำไปรักษาผู้ป่วยได้ถึง 4 คนด้วยกัน ซึ่งการสำรองเลือดในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ จึงถือเป็นของขวัญให้ผู้ป่วยได้รักษาอย่างต่อเนื่อง และก็ทำให้เราได้ทำบุญครั้งใหญ่ในเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยครับผมเลขาประเสริฐถ่ายภาพ ชาญวิทย์พโต รายงาน